โอเค
ขยับให้ไฟไม่บังแล้วใครบังกูบังอ๋อกูบังค่ะ
นี่เหรอ อ่ะ
กูบังเองค่ะ ดาริ่งมองกล้องนะ
ค่ะ
อ่ะพร้อมไหม อ่ะดาริ่งถามถึงเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นเลยป้อนให้น้องหมาอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นยังไงวันนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ตัวดาร์ลิ่งกับพี่สาวเองนะคะ ก็ได้ออกมาชี้แจงไปแล้วเนาะยังไงก็เอิ่ม เรื่องนี้ดาร์ลิ่งรู้สึกว่ามันเป็นอ่าสิ่งที่ไม่ควรทำเราได้ออกมาขอโทษได้ออกมาเอ่อ เอิ่มเขาเรียกว่าอะไรเหมือนชดใช้ค่าเสียหายให้กับทางร้านเรียบร้อยแล้วค่ะอย่างนี้ดาร์ลิ่งก็อยากใช้พื้นที่สื่อตรงนี้นะคะ ให้กำลังใจคนที่อยู่ที่โคราชทุกคนด้วยนะคะ อยากให้อยากให้คนไทยทุกคนเนี่ยอยู่กันอย่างสงบสุขนะคะ แล้วก็ปลอดภัยค่ะ
ถามถึงวันนั้นนิดนึงมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำไมแบบเออน้องน้องดูอยากทานหรืออะไรไงคะเราเลยแบบเออตัดสินใจแบบ
ค่ะ
เอาให้น้องทานเลยขนม
อ๋อ ค่ะก็ดาร์ลิ่งไปกับพี่สาวนะคะ แล้วพี่สาวก็ได้ใช้ช้อนเอิ่มป้อนกับทางสุนัขที่ที่พาไปด้วยจริงนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีการตอบพนักงานอย่างที่โพสต์เขาแชร์กันไปแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียเนาะทุกอย่างมันเร็ว พอมีคนโพสต์เรื่องหนึ่งมันก็เลยไปกันใหญ่เลยค่ะ ก็เอิ่ม ทั้งเอ่อพี่สาวดาร์ลิ่งได้ออกมาขอโทษ แล้วก็ทางพนักงานเสิร์ฟเองก็ออกมาเอ่ออธิบายเหตุการณ์ ซึ่งมันไม่ตรงกับโพสต์ที่โพสต์ไปเลยค่ะอืม
จริงๆมันทำให้เราเสียหายไงบ้างกับคนที่เขาเขาเข้าใจผิดไปนะตอน
เขาเข้าใจผิด
ค่ะ
นั้นว่าแบบโหเราพูดแรงอะไร
อ๋อ คือ อืม ก็ส่วนใหญ่จะเป็นทางจิตใจมากกว่าค่ะ คิดว่าไม่ไม่ได้มีใครอยากมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะ
แต่จริงๆกับทางร้านวันนั้นน่ะเราก็เคลียร์กันจบตั้งแต่ในวันนั้นแล้ว
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ คือพี่พนักงานออกมาเขาก็เอาช้อนพลาสติกมาให้ บอกว่าเออถ้าเกิดจะป้อนสุนัขเนี่ยมีทางลูกค้าคนอื่นมาเห็นรบกวนใช้ช้อนพลาสติกนะเราก็บอกเราก็ปฏิเสธไปว่าเออเราไม่ใช้ช้อนพลาสติกนะคะ เพราะเราไม่ได้จะให้แล้วก็คืนช้อนพลาสติกเขาไปก็เรียบร้อยค่ะอืม
จริงๆติดใจกับคนที่แบบมามาต่อว่าเราแบบนั้นไหมคะคนที่มาโพสต์ข้อความไม่ดีให้เราอะไร
อ่าจริง ๆ ตอนแรกก็ก็รู้สึก <laughs> ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ก็ปล่อยปล่อยไปอะค่ะใช่
ไม่คิดจะเอาเรื่องหรือแจ้งความอะไรอย่างงี้เหรอคะเพราะเขาทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงนะ
ไม่เราเสียหาย
คือ ดาร์ลิ่งเป็นเป็นคนที่รู้สึกว่าแบบ เออไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ อืม
คิดว่าเขาโจมตีเราเพื่อสนุกปากไปแบบนั้นใช่ไหม
อู้อันนี้ไม่รู้เลยค่ะ ไม่รู้ว่าเจตนาของเขาออกมา
ค่ะ
พูดอย่างนี้เพื่ออะไร อืม
หลังจากนี้มันจะเป็นแบบเออบทเรียนในการแบบเออพาน้อง
บทเรียน
เป็นเป็น
หมาไปเที่ยวหรืออะไรอย่างงี้
เป็นค่ะ เรียกว่าไม่ได้เป็นบทเรียนแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว เป็นเป็น เอ่อเหมือนเรื่องที่ทำให้เราระวังตัวมากขึ้น ทำอะไรก็คิดมากๆ คิดเยอะๆค่ะ
กับพี่สาวนะคะ สภาพจิตใจดีหรือยัง
ค่ะ พี่สาวเหรอจริงๆ พี่สาวดาร์ลิ่งเป็นคนเข้มแข็งมาก แต่เจอเรื่องนี้ไปก็เข้มแข็งไม่ไหวเหมือนกันค่ะ
ผ่านพ้นช่วงเวลานั้นไปได้ยังไง
อืม
กำลังใจครอบครัวอะไรเงี้ย
คะ
ก็ครอบครัวเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ เอ่อถ้าพี่ๆคงเห็นอยู่แล้วว่าเวลาคนมาคอมเมนต์มันก็จะมีไม่ดีแบบเยอะมากๆ แต่มันก็จะแทรกอยู่ในนั้นก็จะมีคนมาให้กำลังใจอยู่ด้วย ก็ก็พยายามจำจากตรงนั้นค่ะ
ยังอยากจะบอกอะไรกับคนที่ยังเข้าใจผิดแม้ถึงแม้แบบชี้แจงไปแล้วยังจะมาโจมตีเราอีกอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อ๋อ อ๋อไม่ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ก็ก็เอ่อแล้วแต่เขาจะคิดเนาะก็ก็ค่ะ แล้วแต่เลย
แล้วอยากจะบอกอะไรกับคนที่แบบว่าพูดเรื่องที่ไม่จริงของเราไหมที่บอกว่าเราพูดอย่างนั้นทั้งๆที่เราไม่ได้พูดเลยอะไรเงี้ยอยากบอกอะไรกับเขาไหมเผื่อเขาฟังอยู่
อืม เอ่อ
ห้ามความคิดใครไม่ได้เนาะ
ไม่รู้จะฝากอะไร ไม่ค่อยอยากจะคุยกับเขาเท่าไหร่ <laughs> ค่ะ
โอเค
ค่ะ
อ่ะอินเสิร์ตนี่ลูก
ขอบคุณมาก